เราไปจอดถ่ายรูปกับ ป้ายภูกระแตครับ สักแป๊บนึงเดี๋ยวจะหาอะไรหายังกิน เดี๋ยวจะหายังกินครับ บรรยากาศเดี๋ยวพาเบิ่งถ่ายเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ นี่เป็นที่ลงเล่นน้ำได้นะครับนี่ เป็นจั่งใด สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันครับกับชายแก่ครับ ช่องชายแก่ channel ครับผม ช่องชายแก่ channel มื้อนี้อยู่ที่ เกาะภูกระแตครับ เกาะภูกระแต เกาะภูกระแตนะครับเนาะอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นเกาะกลางน้ำ เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ เป็นเกาะกลางน้ำของเขื่อนสิรินธรครับ แต่พอหน้าแล้งมันก็น้ำมันก็จะลดลง เฮ็ดให้ เฮ็ดให้อ่าเราสามารถ ขี่รถข้ามมาได้นะครับข้ามมาได้เนาะ นะครับ อ่านี่ครับ แหล่งท่องเที่ยว เกาะภูกระแตครับ เนาะ อันนี้เพิ่นว่าเป็นอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลนะครับ นะแต่ว่าอยู่ในเขื่อนสิรินธรครับผมก็นึกว่าเป็นอำเภอสิรินธร ขออภัย เมื่อกี้ลืมเบิ่ง นะครับบรรยากาศ ก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายครับ เกาะนี้จะ สามารถมาท่องเที่ยวได้ก็คือช่วงฤดูแล้งครับฤดูแล้ง เพราะว่า ถ้าฤดูฝนน้ำ ก็จะขึ้นมาท่วมทางรถบ่สามารถข้ามมาได้ครับข้ามมาได้แต่เรือ เนาะต้องนั่งเรือเข้ามานะครับเรือแถวนี้ก็จะมีแต่เรือ เรือหางยาวครับเรือหางยาวเรือแจวจังซี้นะครับ ก็จะบ่มีเรือใหญ่ เนาะอันนี้คือ เขื่อนสิรินธรครับเขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับ บรรยากาศรอบๆพี่น้อง อืม ก็สิประมาณนี้ครับ นะ อากาศดีครับมื้อนี้บ่ร้อนปานใดเพราะว่าเมื่อวานนี้ มีพายุฝนเข้ามาครับ มีพายุฝนเข้ามา อ่า เสียงเพลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ ผมมัก ความอึกกระทึก ครึกโครมนะครับ ฟังทางนี้ก็จะมี หลากหลาย ให้ลงเล่นน้ำได้ นะครับผม ห้องน้ำมีบริการห้าบาทครับ ขี่รถไปเลาะก่อน อ๋ออันนี้เป็น เป็นตรงโซนที่ เขาเจ้ามาแคมปิ้งครับ มาแคมปิ้งกันบ่อยๆครับ บรรยากาศ บรรยากาศ กางเต็นท์ครับ จุดกางเต็นท์แคมปิ้งครับผม มีแพครับ แพนี้ล่องมาจาก พัทยาหน่อยครับพัทยาหน่อยเป็นที่รินทร พาขี่เลาะเบิ่งครับเลาะเบิ่ง ชมบรรยากาศรอบๆภูกระแตครับ จุดกางเต็นท์เพียบเลยครับ กางเต็นท์บรรยากาศดีครับแถวนี้ มากางเต็นท์ได้ อันนี้เป็นรถ camper van ครับ camper van ตอนนี้กำลัง มันใช่หลายครับข้างหน้า ครั้งก่อนเมื่อหลายปีก่อนนี่ครับผมมานี่แหละติดลมทรายครับ รถปิกอัพ รถยนต์มาติดลมทราย ติดลมทรายอยู่แถวนี้แหละครับ จะได้รถ เพื่อนกัลยาณมิตรที่เพิ่นผ่านมาเห็นเพิ่นมาซอยลากฟืน ซอยลากฟืน นี่เฮามา มอเตอร์ไซค์ครับ ซี อาร์ เอ เฮาก็ ลุยได้ ลุยได้พ่อลุยได้ครับ มันเป็นทราย พอมันเป็นทรายมันก็จะจมในเล็กน้อยพี่น้อง แต่มีห้อยรถมาอยู่ครับ น่าจะเป็นโฟร์วิวคนมาได้ครับ ทรายครับพี่น้องทรายทราย เดี๋ยวเราปรับใหม่ครับเราลงไปใกล้ๆน้ำ ทรายมันจังขี้แน่นครับพี่น้อง ทรายมันขี้แน่น นะทรายมันจะแน่นขับง่ายขึ้นครับ นะ รายการพี่น้องรายการ ข้างบนทรายมันนิ่มครับทรายมันร่วนมันซุย มันมีน้ำ มันก็จะแน่นขึ้นครับ โอ้บรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดี อันนี้เราจะเราจะอ้อมเกาะแล้วนะครับ มันจะอ้อมทางที่เราเข้ามาแล้ว เพราะว่าเราเข้ามาก็ตรงนั้น แต่เวลาน้ำขึ้นครับไอ้มันก็จะท่วมถนนตรง ทางที่เราเข้ามาครับ อันนี้ก็คือหนึ่งรอบแล้วนะครับหนึ่งรอบแล้ว หนึ่งรอบ หนึ่งรอบของภูกระแตครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปตรงทางเส้นกลางเลยครับ เราเข้าไปตรงทางเส้นกลางที่ เป็นวัดนะครับ เมื่อกี้เขาออกแล้วครับ รอบนี้เกาะภูกระแตครับก็คืออยู่ในเกาะนี่ก็จะมีวัดเกาะแก้วศรีวิไลครับ วัดเกาะแก้วศรีวิไลเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองไปขี่รถอ้อมเบิ่งว่าทางนี้มันเป็นจั่งใดครับ อันนี้คือเขาเจ้าปลา ปลา บรรยากาศเกาะภูกระแตครับ มีเต็นท์ขายอาหารหลากหลายเลยครับ เล่นน้ำได้ มีของกินของขาย นะครับ เดี๋ยวเราขี่รถเบิ่งไปเรื่อยๆอ้อมเกาะเลยครับ ว่า มีหยังน่าสนใจแหน่ ตอนนี้ก็เที่ยงสิบเจ็ดนาทีครับพี่น้อง นะครับ นาฬิกา รถบอกผมว่าว่าสิบเที่ยงสิบเจ็ดนาทีครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่พี่น้องตกเที่ยงนี่ละ เดี๋ยวหากินแถวนี้ครับ อืม ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็สิบางตาหน่อยจักหน่อย พ่อค้าแม่ค้าก็สิมาจากในหมู่บ้านครับ มาเที่ยวบ้านยามมื้อแลงก็สิเก็บเมือครับ ก็สิเก็บของกลับบ้านเจ้าของ นะครับ อันนี้คือทางที่เข้ามาตรงผ่านวัดเมื่อกี้อะครับ ถ้าเราตรงมาจากผ่านวัดเมื่อกี้แล้วเราก็สิมาเส้นนี้ อืม ผมเพิ่งเคยมาครั้งนี้ครั้งที่สองครับ ครั้งก่อนนี่เอามอเตอร์ไซค์เอ้ยเอารถยนต์มาแล้วก็ไปติดหล่มทราย อยู่อ้อมเกาะฝั่งทางที่ไปนี่ล่ะครับ ติดหล่มทราย ก็ได้ รถของ กัลยาณมิตรเพิ่นใจดีมาช่วย ลาก ลากขึ้นคันหนึ่งครับ อืม สวัสดีครับพี่น้องครับ ชายแก่ครับผม ช่องชายแก่ channel ครับ วันนี้ออกสัญจร ออกจากบ้านครับ ในภาวะโควิด ก็เลย เขาป่าเขาดง มาเขื่อนครับ เขาป่าเขาดงมาเขื่อน ตอนนี้จอดพักอยู่ใต้ฮ่มบักม่วง สองต้นครับ ฮ่มใหญ่แห้ง ร่มรื่นครับร่มรื่น ใต้ฮ่มบักม่วงสองต้นครับอ่าต้นหนึ่งนี่ก็ต้นหนึ่ง เป็นฮ่มดีครับครับ ต้นบักม่วง เนาะ ตอนนี้ครับประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เกาะภูกระแตครับเกาะภูกระแต อยู่ในเขื่อนสิรินธรครับ ก็คือเป็นเกาะกลางน้ำของ เขื่อนสิรินธรนะครับผม นะ อยู่ในเขตอำเภอพิบูลมังสาหารครับ แต่เขื่อนสิรินธรอีหลีก็อยู่ในเขตอำเภอสิรินธรนะครับผมนะแต่เกาะภูกระแตนี่เพิ่น ขึ้นว่าเป็นของอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับผม นะ แต่ว่าตอนนี้คือเป็นหน้าแล้งครับหน้าแล้ง น้ำมัน ลดลงเราก็สามารถเอารถเข้ามาได้ครับเอารถเข้ามาได้ ได้ทุกรถนะครับได้ทุกรถนะรถเก๋งคันน้อยๆก็มาได้ครับ รถเก๋งคันน้อยๆก็มาได้รถปิกอัพมาได้เบิดนะครับผม ก็ มีร้านค้าของ หลากหลายครับหลากหลาย ตอนนี้คือพักครับ จากที่บ่ได้อัพคลิปจักเทื่อก็จะ นี่แหละครับก็จะเป็นคลิปที่ พาเลาะ ในช่วงโควิดครับพี่น้องก็ดูแลสุขภาพ ของตนเองเด้อครับเด้อ นะ ดี เอ็ม เอช ที ที เพิ่นว่านะครับผม อ่า D ก็คือหยัง D ก็คือ Social Distancing เพิ่นว่านะครับ M ก็คือใส่แมสนะครับไปใส่มาใส่ที่อยู่กับคนหลายๆก็ใส่แมสแต่ตอนนี้คือผมอยู่ผู้เดียวครับผมมีไผอยู่นำผม ผมอยู่คนเดียวครับมีไผอยู่นำผมก็บ่ได้ใส่แมสนะครับ S ก็คือล้างมือบ่อยๆครับล้างมือบ่อยๆนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับโดยฟอกด้วยสบู่บ่แม่นล้างน้ำเปล่าเด้ ฟอกด้วยสบู่นะครับแล้วก็ที่นี่ก็คือมันเช็คตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกายเจ้าของนะครับ ที่อีกตัวหนึ่งก็คือที่ไทยชนะนะครับ ก็ใส่ นะ เพิ่นว่าแนวนั้นได้ล่ะเท่าที่อ่านมานะครับในยุคนี้นะครับในยุค New Normal เพิ่นว่า เนาะ ยุคโควิดเป็นเหตุนะครับผมยุคโควิดเป็นเหตุไปใส่มาใส่กะ ยาก ลำบากครับ เศรษฐกิจกะ นะ พอปานนั้นแหละนะครับผม อดทนเอาครับพี่น้องเป็นคนไทยเฮา อดทนเอาจักสิว่าจังไดครับ เนาะ ครับผมเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ อ่าติดตามด้วยครับเด้อฝากนี่ ช่องชายแก่ channel ครับผม เอาตาสิเฮ็ดไปครับบางมื้อก็ รีวิวของนั่นของนี่นะครับเลี้ยงปลาปลูกผัก ไปตามเรื่องตามเล่าวครับพี่น้องครับ ฝากนะครับผมช่องชายแก่ channel ครับ ครับพี่น้อง นั่งไปกะ ร่มเย็นว่อยๆครับ อยากนอนสิหลับแล้ว นะครับนั่งพักเดี๋ยวเราจะไปรอทางอื่นต่อครับพี่น้อง เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับครับคลิป ภูกระแตครับภูกระแต เขื่อนสิรินธรกะ ที่ขอปิดไว้ซ้ำนี้นะครับ พี่น้องครับ เพราะว่า กะผ้าถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งรอบเกาะแล้วนะครับ แล้วก็พายางเบิ่งนิดหน่อยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเลาะหมองอื่นต่อครับผม สำหรับทริปนี้ ที่แรกว่าจะกางเต็นท์นอน อยู่นี่ละมาแรงแต่ว่าเบิ่งทรงแล้ว น่าสิบ่ได้นอนครับมาแรงเพราะว่าเขาเจ้ามาหลาย เดี๋ยวก็คงจะอึกกระทึกครึกโครมนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์ นะครับวันเสาร์พี่น้อง ก็เขาคงจะมากางเต็นท์กันหลายอยู่ ครับ เดี๋ยวเราไปหม่องอื่นกันต่อครับ อ่าจะไปหม่องใดนั่นก็ติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากนะครับผมช่องชายแก่ channel ครับ ชายแก่มักเลาะชายแก่นักเดินทางครับผม สวัสดีครับ